สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ วันนี้ก็มาสวนคือเก่าพี่น้อง วันนี้จะปลามาปล่อยนะคะ ขังไว้โดนพี่น้องนี่ปลาปลาเข่งน้อยพี่น้อง เอามาปล่อยไว้อยู่ใน อยู่ในร่องน้ำนี่แหละพี่น้อง ขุดไปพวก แมคโครขุด ช่วงนึงนะพี่น้อง อันนี้เป็น สระเก่าพี่น้อง ไปหาสระพี่น้อง ปล่อยไว้เป็นแหล่งอาหารของเฮาเนาะ อุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย ปลาเข็ง เหลืออีกหนึ่งตัวอ่ะ เอาไหม ยอมลงอีก นี่ก็หอยพี่น้อง หอยเชอรี่ เอาไปปล่อยในบ่อน้อยพี่น้องนะสระน้อยนะ ที่จะเลี้ยงปลาสลิดนะ ปล่อยไปสุดนึงเลยพี่น้องหอยเชอรี่ เวลาเรา อยากเอาไปก้อยเนาะเลี้ยงให้ใหญ่นะพี่น้องไปก้อยเป็นยังก็จะง่าย ไม่ต้องไปหา หากินอยู่ในสวนเฮาเลยเนาะพี่น้อง ไปปล่อยกันพี่น้อง อันนี้อยู่คนละโซนพี่น้อย อันนี้อยู่ใกล้เถียงเถียงน้อย ปล่อยในร่องน้ำ ให้เขาหากินอยู่ในนี่สะก้อนปลาเข็งน้อยก็ได้ น้ำแห้งน้ำลดกันยังสี ลงสระคุณแหละพี่น้อง อันนี้ก็คือสระพี่น้องสระน้อย เอารถแมคโครจกรุ่นนึงนะ ไว้ปล่อยปลาสลิด พันใหญ่พี่น้อง ปลาสลิดนะ ก็เลยเอาหอยมาปล่อยลงน้ำพี่น้องหอยเชอรี่ พอได้เก็บก้อยเนาะพี่น้อง เลี้ยงไว้ให้ใหญ่ๆก่อนพี่น้องให้หน่วยใหญ่ๆก่อน นี่มันยังน้อยพี่น้อง อืมที่รอดอยู่เนี่ย เตก ที่ปล่อยแล้วก็มีพี่น้อง ผักตบชวาพี่น้องเอาเอามาปล่อยไว้ เอาไว้ให้ป่าในเวลาเลี้ยงปลาค่ะปลาส้น ยังสิเอาไม้กั้นไว้พี่น้อง ชั้นละติ่มสระนะพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งสระนี่ เจือนลงเลยพี่น้องสระใหม่ แปดคูณยี่สิบ ความกว้าง โอ้โย ไม่ใจ หน้าแรงสงสัยได้ใส่น้ำอันแผงโซลาร์เซลล์อยู่พี่น้อง ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ เราจึงได้สูบน้ำแล้วก็ เคาะสระนี่นะแล้วก็สูบใส่ต้นมะพร้าวไปเลยนะ ลองเบิ่งพี่น้องเลี้ยงปลาสลิดขาย นี่ลมพัดนี่อู้ไปอู้มาพี่น้องผักตบชวา ไว้เป็นอาหารหอยพร้อมพี่น้อง แล้วก็เป็นที่อยู่ของปลาพร้อมเนาะพี่น้อง บ่อนี่ก็ใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็ปูนขาวพี่น้อง รองก้นบ่อไปแล้วนะคะปรับปรุงสภาพน้ำนะพี่น้อง ปลาก็สิบ่ได้เป็นโรคน้ำพี่น้อง ใช้ปูนขาว อันนี้ ฝนพึ่งหญ้าตกพี่น้องสระใหม่เนาะมันก็ มีแดงบ้าง อีกหน่อยเขาก็ใส่เองพี่น้อง ถ้าหากบ่ใส่เลยมันก็สิขุ่น ขุ่นโดนอีกพี่น้องไง